นะคะจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์อีกไม่กี่วันค่ะเดือนหน้านี้ค่ะจะมีกิจกรรมดีๆนะคะคือกิจกรรมรัฐสภาค่ะบูรณาการกับหน่วยงานจังหวัดยะลานะคะก็จะลงพื้นที่มาที่จังหวัดยะลาค่ะโดยในนี้ค่ะจะมีการโดยก่อนหน้านี้นะคะจะมีการประชุมสำรวจเตรียมความพร้อมสถานที่จัดโครงการรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลาระหว่างวันที่
ค่ะ
14 ถึง 15 กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมจันกระเพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายอิมรอนเสนลีหมื่น คณะกรรมการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ร่วมด้วยเจ้าหน้าที่รัฐสภาค่ะได้ลงพื้นที่พูดคุยหารือกับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดยะลา นำโดยนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ร่วมกันบูรณาการจัดโครงการรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคม 2568 นี้ ซึ่งสถานที่จัดงานค่ะคือมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ที่มีความพร้อมทั้งสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก โดยภายในงานค่ะจะมีการดำเนินการใน 3 กิจกรรม คือกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การสัมมนาเรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา ได้แก่ยางพารา อุทกภัย และยาเสพติดจังหวัดยะลา กิจกรรมรัฐสภาพบประชาชน การสัมมนาเรื่องเสริมสร้างความเข้าใจมั่นใจในรัฐสภา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมนันทนาการเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภาและประชาชน เช่นการแข่งกีฬาฟุตบอลกระชับมิตรค่ะ
ค่ะเป้าหมายของการดำเนินงานโครงการรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลานะคะก็เพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนแบบบูรณาการความร่วมมือทั้งภาครัฐส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ค่ะรวมทั้งมุ่งให้เป็นโครงการต้นแบบสำหรับแก้ไขปัญหาในพื้นที่อื่นๆต่อไปเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนภาคใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตามแนวทางการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะพร้อมกับสร้างความเข้มแข็งและความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชุมชนและสังคมไทย